กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับ Hybrid Profile และวันนี้เราอยู่กับ Tyrannolophosaur ตามคำขอ Tyrannolophosaur เป็นไฮบริดระดับ Legend สาย Cunning Fierce มันเป็นพันธุ์ผสมระหว่าง Tyrannosaurus Rex Gen 2 และ Dilophosaurus Gen 2 และยังมีไฮบริดต่อไปคือ Tenontorex สกิลพื้นฐาน Cunning Strike ล้างเลือดออก และโจมตีตัวที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด ลบ buff Critical และ buff Damage พร้อมกับลด Damage ลง 50% เป็นเวลา 1 turn 2 Attack แล้วโจมตีคูณ 1 Distracting Impact โจมตีตัวที่มี Damage มากที่สุด ลด Damage ศัตรูลง 50% เป็นเวลา 2 turn 4 Attack โจมตี 1.5 มี cooldown อยู่ที่ 2 Fierce Impact ล้างกระดูกหัก พร้อมกับโจมตีตัวที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด ลบโล่ ลบล่อ และโจมตี 1.5 ทะลุเกราะ มี cooldown อยู่ที่ 1 Fierce Rampage ล้างกระดูกหักออก พร้อมกับโจมตีตัวที่มีพลังชีวิตมากที่สุด ลบโล่ ลบล่อ พร้อมกับโจมตีทะลุเกราะคูณ 2 มี cooldown อยู่ที่ 1 delay อยู่ที่ 1 การ combo เนื่องจาก Tyrannolophosaur เป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างมี speed ที่ช้า และ damage ที่ไม่ได้รุนแรงมากนัก และยังค่อนข้างบางอีกต่างหาก ทำให้มันนั้นไม่เหมาะที่จะเจอกับสาย Fierce ด้วยกันที่เร็วกว่า หรือสาย Cunning เลยแม้แต่น้อย มันเหมือนจะถูกออกแบบมาให้สู้กับ Fierce ได้บางตัว และส่วนใหญ่แล้วจะเอาไว้สู้กับแท้งซะมากกว่า เนื่องจากมันมีสกิลเจาะเกราะที่รุนแรง และสกิลลด damage ที่อาจสามารถช่วยให้มันอยู่รอดได้นานมากขึ้น มันนั้นไม่มีเอฟเฟกต์ป้องกันสถานะอะไรเลย ทำให้มันค่อนข้างแพ้สกิล slow stun กระดูกหัก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาหามัน จึงควรเลือกหยิบ Tyrannolophosaur มาใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นเท่านั้น